สวัสดีครับ มาพบกับช่องพลายบุญครองนะครับ วันนี้น้องบุญครองก็ได้ออกงานอีกแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้น้องบุญครองนะครับ ก็ได้ออกงานอีกแล้วนะครับ วันนี้วันนี้เราก็มางานวัคซีนนะครับ เราก็มางานวัคซีนนะครับ งานวัคซีนนะครับนะครับ เราก็ได้พาน้องมาทำกิจกรรมอีกแล้วนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ วันนี้มีเพื่อนช้างมาเยอะเลยนะครับเนี่ยครับ มีน้องบัวน้องเลิศนะครับ พี่เป๊ปซี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ วันนี้เราก็พาน้องนะครับ มาทำกิจกรรมอีกนะครับ มางานเนี่ยนะครับ มางาน เรื่องวัคซีนนะครับ มางานเรื่องวัคซีนนะครับ มาเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนะครับเนี่ยครับ ชาวบ้านนะครับ พากันมาฉีดวัคซีนนะครับ ชาวบ้านนะครับ พากันมาฉีดวัคซีนเยอะนะครับ วันนี้มาทั้งตำบลเลยนะครับ พวกเราชาวช้างก็มาให้กำลังใจนะครับ มาเปิดงานนะครับ มาร่วมงานนะครับ วันนี้ก็มีช้างเยอะนะครับ มีช้างทั้งสองโครงการนะครับ ทั้งโครงการพุทธอาณาจักรและโครง และอีกโครงการหนึ่งนะครับ ของอบจนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ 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 นี่ครับ ตัวนี้ก็ให้มาชมบรรยากาศนะครับ เอา ก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับ เอา ทำไมสลับกล้องไม่ได้เนาะทีนี้
ทางเราก็สิลงชื่อไว้บ่ครับผม